Buddy Fight Triple D! Super Sun Dragon Ball Soleil? No matter who my opponent is, I will not be defeated! Gaido's Dragon Force has awakened too! Shine Super Sun Dragon now on sale! Bushiroad!
Vanguard G! Cards you've always wanted a reissue for. They're back! Featuring some of these popular units and new units like Sanctuary Guard Arc. Revival Collection available January sixth. Bushiroad.
บัดดี้ไฟท์อันดับหนึ่งในโลกรอบชิงชนะเลิศของดับเบิลยู
ติดตามอนิเมะใหม่ได้ที่ อนิเมะเอชดีซีโร่
บี ซี คัพรอบเวิลด์คัพที่จะใช้เฟ้นหาบัดดี้แชมเปี้ยน
ดับสูญไปซะมิคาโดกาโอ
ไร Dragonic Fortune Dragonic Fortune เป็นเวทมนต์ที่ใช้ได้เฉพาะตอนที่ fighter ถูกโจมตี ทำให้การโจมตีไร้ผล แล้วทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดใบบนสุดของกองไป drop zone ถ้าเป็น monster ได้รับ damage ตาม size ของ monster
ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาการ์ดโบราณนั้นใส่ deck มาด้วย ยอดเยี่ยมมากมิคาโดะกาโอ
นี่เป็นการ์ดที่พวกบาคุพยายามหามาให้ฉันแทบเป็นแทบตายไงเล่า
การ์ดของท่านเคียวยักษ์ก็คือ
มังกรสุริยันนภาทมิฬ อาซีดาฮากาดาเอวะ
เป็นการ์ดไซส์สามค่ะ ตอนนี้พลังชีวิตของท่านเคียวยะหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นตานายแล้ว
<laughs> สุดยอดมังกรสุริยันบอโซเล
อะไรกันเนี่ย บอโซเลที่เป็นไซส์สามค่ะ มาซูกาโอได้รับสาม damage พลังชีวิตกลายเป็นศูนย์
จบลงด้วยผลเสมอจนได้ซอมบี้ รอบชิงชนะเลิศจะถูกจัดขึ้นอีกครั้งในอีกสองเดือน พวกกาโอตัดสินใจเดินทางกลับญี่ปุ่นเพื่อเตรียมตัวสู้ศึกในครั้งนี้แล้ว
燃えるバディファイ。勝つ日もあれば負ける日だってあるけど、譲りたくないものがここにある。誰に何を言われてもほら、迷いなど捨て去ってさ、輝く場所へ。この世界中に一つだけの絆をただ信じている。まだ見たことない未来へ、僕らだけのステージへ。殴ってを空にかざして限界なんて超えてくんだ。重なることの温度、一人じゃきっと知れなかった。何回だって胸焦がしてさ、スタートはいつだって僕らを待ってる。謎道の方向でこの手で掴むんだ。光を掴むんだ。
พวกเราทำงานทำงานวนไป dungeon ที่พวกเราอาศัยอยู่ทำการเกษตรแบบขั้นบันได
เพราะเป็น Dungeon World เหรอ
ถูกต้องนะครับ ยังไม่หมดจะใช้เคียวทั้งสองข้างนี่เกี่ยวข้าวด้วยก็ไม่มีปัญหาเลยล่ะเป็นไงฮาสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
นั่นสินะ โจ๊กเกอร์เราพักทานข้าวกัน หรอ เออนั่นมัน
เจ้านั่นมังกรจาก Darkness Dragon World นี่นะ
พยายามจะเข้ามาที่นี่งั้นเหรอ
ทำไมกันนะปกติ monster ข้าม world กันไม่ได้
อาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นที่โลกมนุษย์ก็ได้
เรื่องร้ายแรงเลย ท่านมิเซเรีย
ผมจะใช้พลังของราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษาตรวจดูสถานการณ์ที่โลกมนุษย์นะ ดราก้อนดราย
ตอนอลังการ การข่มขู่จาก defense สองหมื่น
หยุดก่อน มีธุระอะไรที่นี่ เฮลริวคิริ เวลาอยู่ในร่างนี้ ควรเรียกว่ายมทูตมากกว่าสินะ
ทำไม คุณถึงมาอยู่ที่นี่
นั่นมันคำถามของฉัน
ผมมาพบกายเอ็นเคียวยะ มีเรื่องต้องคุยกับเขาหน่อย
แต่เคียวยะไม่มีเรื่องจะคุย กลับไปซะ
แล้วถ้าผมปฏิเสธล่ะ
อืม ก็ต้องไล่กลับไปด้วยกำลังยังไงเล่าเจ้ายมทูต
เฮ้ย เฮ้ย รุ่นพี่อารากามิ ผมอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะ
ฉันทิ้งชื่อนั้นไปแล้ว แล้วฉันก็ไม่มีเพื่อน
เป้าหมายของเรามีเพียงแค่อย่างเดียวคือการหยุดดราก้อนรายก่อนที่มันจะสมบูรณ์
ดราก้อนไดรเป็นการ์ดที่กาเอ็นเคียวยะสร้างขึ้นเพื่อบังคับมังกรทั้งหมดให้สวามิภักดิ์ตัวเอง การสู้กันของอาซีดาฮากากับบาโซเรคือกุญแจที่จะนำไปสู่จุดนั้นแล้วโลกจะเหลือแค่ความวุ่นวาย
ไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องสน
เอายังไงกันดี หมอนี่คงไม่ยอมฟังแน่
ๆผมไม่อยากจะสู้กับรุ่นพี่อารากามิ หาทางอื่นเอาแล้วกัน
รับทราบ
คิริ ตอนนี้ฉันทิ้ง ทุกๆอย่างไปหมดแล้ว
เฮ้ย ตื่นสายเพราะเจ็ตแลกจนได้แต่ยังดีที่มาเรียนทันไม่ได้มาโรงเรียนนานแล้วนั่นเนี่ยอยากเจอทุกคนชะมัดเลยอะ
เบาเองอะก็คิดถึงมื้อเที่ยงของโรงเรียนที่สุดเลยล่ะเบา
แต่กลาไปแล้วนะโรงเรียนเขาให้มาเรียนตั้งห่างแล้ว
เบารู้เรื่องนั้นอยู่แล้วล่ะนะ
เอ๊ะ อะไรนะ
นั่นดิ
สุดยอดเลยพวกนายคือความภูมิใจของโรงเรียนเรา
สมแล้วที่เป็นท่านทาสุคุของพวกเรา
ว้าวแจ็คอยู่ในร่างนี้น่ารักจังเลยอะ โอ้ยเวลาจะเอาจริงก็ทำได้เหมือนกันนี่นะ
ระเบิดเลยคุโรบุสุไกโตะ
อาบิเกลฉันขอจับมือหน่อยแด้
เอ๊ะนี่ขนมกาโอนี่
ชนะอีกครั้งเดียวสองคนนั้นก็เป็นแชมป์โลกแล้วนะ
ขอร้องล่ะกาโออวดให้ทั้งโลกเห็นหน่อยว่าโรงเรียนเราน่ะสุดยอด
ฉันน่ะเชื่อในตัวเธอนะเบาจัง
เออรอเดี๋ยวก่อนสิอย่าดันสิอย่าดัน
เอ้ยกาโอ
ขอทัช
กลายเป็นคนดังขึ้นมาซะงั้น
แน่อยู่แล้วล่ะ ทั้งสามคนจากโรงเรียนของเราน่ะเข้าไปถึงรอบ World Cup เลยล่ะนะ
แต่ฉันไปถึง top four ของโลกเลยนะ
เอานะ ก็นายน่ะไม่ใช่ตัวแทนของญี่ปุ่นนี่นะ
เออเหนื่อยเป็นบ้าเลย
ตอนนี้พักเที่ยงแล้วทุกคนน่าจะสงบลงบ้างแล้วล่ะนะ
ไอ้ดีใจมันก็ดีใจอยู่หรอกโธ่
แต่ร่างกายจะทนไม่ไหวเอานะ
ไกโตะ
สวัสดีครับกาโอคุง
ฮะฮะ คิริคิริไม่ใช่เหรอนะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
มาหาฉันจาก Dungeon World เลยเหรอเนี่ย
อืม
นี่มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
เมื่อเช้านี้เอง
นั่นใครนะเบา
พวกพ้องที่เคยร่วมสู้กันมาน่ะ
จะแนะนำให้รู้จักนะคิรินี่คือเบา buddy ของฉันเอง
อ่ายินดีที่รู้จักนะเบาคุงฉันชื่อเฮียวริวคิริขอฝากตัวด้วย
เพื่อนของกาโอก็คือเพื่อนของเบาเหมือนกันนั่นแหละนะขอฝากตัวด้วยนะเบา
ส่วนคู่นี้คือคุโรอุสุไกโตะกับอาบิเกลเป็นเพื่อนของฉันเหมือนกันน่ะ
อ่าคิริครับขอฝากตัวด้วยอ๋อ
ขอฝากตัวด้วยนะ
แล้ววันนี้ลมอะไรหอบมาเลยเนี่ย
อ๋อผมมีเรื่องอยากจะคุยกับกาโอคุงสักหน่อยอะ หรือจริงๆก็คืออยากคุยกับกาโอคุงแล้วก็เบาคุง
เบา
เรื่องจะคุยเหรอ
Test test นี่ชิโดมาโกโรคุจากสภานักเรียน มิคาโดะกาโอโคโรอุสุไกโตะริวเอนจิทาสคุขอให้ทั้งสามคนมารายงานตัวที่สภานักเรียนทันที
แมชกระชับมิตรหลังเลิกเรียนเหรอ
ถูกต้องแล้ว ถ้าสู้ให้พวกนักเรียนดูสักแมตช์ก็น่าจะยอมสงบกันบ้าง เรียกว่าเป็น แมตช์ปล่อยของไงเล่า
ฉันไม่สนเรื่องพรรค์นั้นหรอก
แต่ทุกคนเขาคงอยากจะเห็นกาโอคุงสู้นะ
ตู้โชว์เหรอ เอาละ ประธานชิโดทางผมไม่มีปัญหา
โอ้อย่างนั้นเหรอ มันต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็เป็นเรื่องคู่ต่อสู้แล้วนะ ถ้าเอาชนะไฟเตอร์ระดับโลกได้ ความนิยมของเราต้องพุ่งพรวดแน่นอน ประธานสภานักเรียนอย่างชิโดมาโกโรคุคนนี้จะยอมเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
คือผมเลือกคู่ต่อสู้เอาไว้แล้วล่ะ เย็นนี้ผมจะสู้กับคิริน่ะ
สองเดือนนับจากนี้ดราก้อนไดรจะต้องถูกเอามาใช้ในแมตช์ชิงชนะเลิศแน่ ส่วนวิธีหยุดมันคือต้องพาร่างต้นของบาโซเลหนีไปซ่อนตัวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นแล้ว โลกนี้ก็คง
เจ้าบัดดี้จะเป็นบัดดี้แชมเปี้ยน
นักเรียนทุกคนของไอโบกาคุเอ็นขอโทษที่ทำให้คอยค่ะ ขอต้อนรับสู่แมตช์กระชับมิตรพิเศษหลังเลิกเรียน คู่ต่อสู้ก็คือสองคนนี้ค่ะ ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของ ดับเบิลยู บี ซี คัพรอบเวิลด์คัพนักสู้มิคาโดกาโอที่เพิ่งกลับจากอเมริกา ส่วนอีกคนนั้นสุดเซอร์ไพรส์อดีตนักเรียนของโรงเรียนเราเองคิดถึงเขากันบ้างไหมคะนักสู้เฮียวริวคิริค่ะ
โทษทีที่รบกวนกระทันหันนะ
ไม่เป็นไรเลย นับเป็นเกียรติของผมมากกว่า
สองคนนั้นน่ะไม่ได้สู้กันนานแล้วเนอะ
นั่นน่ะสิ
แบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดประธานชิโดของพวกเราไปค่ะ นับเป็นสุดยอดผลงานเลยค่ะ ท่านประธาน
จริงๆ ฉันอยากสู้เองมากกว่า
ส่วนผู้บรรยายที่ทุกคนรอยคอแง่รอคอย กลับมาจากอเมริกาพร้อมนักสู้กาโอ และมาจากดันเจียนเวิลด์กับคิริคุงกระผมโอซอมบี้เจ้าเก่า จะมาบรรยายแบบอลังการตะการตา ให้สมกับการรอคอยเองซอมบี้
แล้วคนชื่อคิริอะไรนั่น เก่งหรือเปล่า
ลองดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะ
โจ๊กเกอร์ วันนี้ผมจะต้องชนะกาโอคุง แล้วพาตัวเบาคุงไปซ่อนนะ
คิดดีแล้วใช่ไหม
อ๋อ ถึงจะโดนกาโอคุงเกลียดก็ยอม
คงเป็นแมตช์ที่บีบหัวใจสินะ
ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญทั้งสองคนลูมิไนซ์ได้เลยค่ะ
มาที่ประสานหัวใจที่เชื่อมเป็นหนึ่งจงส่องประกายสุดยอดมังกรสุริยัน Luminize Bullet of the Sun
ณที่แห่งนี้การพิพากษาครั้งสุดท้ายจะมาเยือน ลูมิไนซ์ Last Apocalypse บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Dungeon World
ดราก้อนเวิลด์
ดราก้อนเวิลด์ไงเบ้า
นักสู้คิริเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ Charge and Draw ขอ Twin Tail Incubus ไปช่องกลาง
ไม่ได้ลงสนามตั้งนานแล้ว
skill ของ Incubus ทำงาน ใส่พลังชีวิตสองหน่วย เอา mission card หนึ่งใบจากกองขึ้นมือ ติดตั้ง mission card แห่งการพิพากษา มหาเวทอพอคาลิปส์
มหาเวทอพอคาลิปส์
รู้จักการ์ดนั่นไหมอ่ะบาคุจัง
ไม่รู้
Mission Card ก็คือเวทมนต์ที่จะทำงานเมื่อบรรลุเงื่อนไขน่ะเอง
Twin Tail Incubus โจมตีใส่กาโอคุง
โอเค จัดไป
เมื่อมหาเวทอพอคาลิปส์สูญเสีย soul ทั้งสามใบที่ใส่ไว้ไปหมดแล้ว ราชาเลือดเย็นจะจุติลงมา และการพิพากษาจะเริ่มต้นขึ้น
Vanguard G. Oh, you're making a deck? Just adding new cards. Great! Let's have a fight! All right already. Stop bugging me. Booster Pack Divine Dragon Caper, now on sale. Featuring S P Clan Packs.
Weiss Schwarz. Get ready to experience a magical adventure with Ilia and friends. Booster Pack Fate Kaleid Liner Prisma Ilia D X. Now on sale. Bushiroad.
กลับมาเป็นตานักสู้กาโอ คอเมลาไดเวอร์ดราก้อนไปช่องซ้ายโฮมิเนนซ์ดราก้อนไปช่องขวาแล้วจากนั้น
จ่ายหนึ่ง gauge สวมใส่ศิลาสุริยันเบลเฟรม
เกิดมาก็ใช้กาโอ formation เลยค่ะ
เมราไดรเวอร์โพรมิเนสฟังหน่อยนะ link attack ที่ช่องกลาง
โอ้ จะมาสองตัวทำไมเนี่ย
ด้วย skill ของเมราไดรเวอร์ทั้งสองใบได้ skill Penetrate ค่ะใส่พลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อร่ายกำแพงพิทักษ์แห่งเกรลเซียสนักสู้คิริป้องกันอิคิวบัสสำเร็จและได้เพิ่มหนึ่ง gauge ค่ะ
น้อยไม่สำเร็จแล้วเนี่ย
ถ้างั้นฉันลุยเอง
แถวนี้โจมตีสำเร็จ skill ของอพอคาลิปส์เมื่อ monster ในสนามถูกทำลายถอด soul ทิ้งหนึ่งใบ
monster ของทั้งสองฝ่ายเลยเหรอ
มาจาก Dungeon World เหมือนกันแท้ๆแต่กระผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเวทมนต์นั่นเลยสักนิดเดียวครับ
เวทมนต์ติดตั้งของนักสู้คิริน่าสงสัยมากเลยค่ะเท่ากับว่าจบ turn ของนักสู้กาโอตรงนี้ค่ะ ต่อไปเป็น turn ของนักสู้คิริค่ะ Draw Charge and Draw ร่าย Hidden Crossbow
เฮ้ยทำไมนี่ผมรู้จักนะซอมบี้มันคือเวทมนต์สวนกลับที่ใช้ทำลาย monster defense ที่ไม่เกิน สามพัน
soul ของอพอคาลิปส์ถูกทำลายเพิ่มค่ะ สวมใส่คาถาแห่งราชาเลือดเย็น Lord of Miseria item ใหม่โผล่มาอีกแล้วค่ะ
ขอโทษจริงๆครับใบเนี้ยผมไม่คุ้นเลยอ่ะ
skill ของ Lord of Miseria ทำงาน จ่ายสอง gauge ทำลาย monster ในสนามหนึ่งใบ
น้ำจะเย็นเกินไปแล้ว
เมราไดวอถูกทำลายค่ะ
เท่านี้อพอคาลิปส์ก็ไม่เหลือ soul แล้วล่ะ
แปลว่าเจ้าคิริจะใช้ไม้เด็ดแล้วสินะ
อ่า
skill ของอพอคาลิปส์ทำงานจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อะไรกันก็แค่เวทมนต์สำหรับจั่วการ์ดเพิ่มเองนี่
จากนั้นร่ายการ์ดที่ใช้ได้เมื่ออพอคาลิปส์ไม่มีการ์ดใน soul เท่านั้น mission complete มหาเวทขั้นสูงสุดอพอคาลิปส์เดย์
เป็น deck combo จริง ๆ ด้วย
เมื่อ combo บรรลุเงื่อนไข ราชาที่มาพร้อมชัยชนะ จะจุติลงสู่สนาม ขอตัวผมเอง ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรียไปช่องกลาง
ขอมิเซเรียจากกองได้ด้วยเหรอเนี่ย
ผมคือมิเซเรีย ผู้พิพากษาสรรพสิ่งในโลก เป็นราชาเลือดเย็น
ฮิริกลายเป็น monster แล้วนะเปา
นี่คือร่างที่แท้จริงของผมไง ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรีย มาแล้วค่ะนักสู้คิริออกโรงเองค่ะ การเวทมนต์ติดตั้งมีอยู่เพื่อการนี้ค่ะ หมอนั่นเป็น monster เหรอเนี่ย ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรีย size สามมีห้า critical power กับ defense สูงถึง สองหมื่นค่ะ
สองหมื่นเลยเหรอ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย จะเก่งไปแล้วมั้งเนี่ย
แต่มี lifelink ถึงสิบความเสี่ยงสูงมากๆเลยทีเดียวซอมบี้
ถ้าถูกทำลายเกือบร้อยทั้งร้อยก็คือแพ้ทันที
ก็เขาสู้ด้วยตัวเองนี่นะ
buddy call ผู้ช่วยแห่งราชันวารีสไทเบรดโจ๊กเกอร์ไปช่องขวา
มีโอกาสได้ยืดเส้นยืดสายสักที
โจมตีกาโอคุง
รับทราบไทเอสปาเดอร์
ไนอัสเพรสเชอร์
ไรโลแห่งมังกรสุริยัน
นักสู้กาโอป้องกันแล้วเพิ่ม gauge กับพลังชีวิตค่ะ skill ของผมทำงานจ่ายสอง gauge เอาอพอคาลิปส์เดย์ลงช่อง drop ผมสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง
ว่าไงนะ
โจมตีห้า critical สองครั้งไนอัสเพรสเชอร์
เข้ามาเลย skill ของเบลเฟรมทำงาน
นักสู้กาโอส่งเบลเฟรมไป drop zone ลดความเสียหายไปสองหน่วยค่ะ ไม่เสียชื่อกาโอคุง จบ turn ของผมแล้วล่ะ นักสู้กาโอป้องกันไว้ได้ก็จริงอยู่ แต่จะเจาะมิเซเรียที่ defense สูงถึงสองหมื่นด้วยวิธีไหนคะ
ต้อนกาโอกับเบาได้ถึงขนาดนี้เลย นึกไม่ถึงจริงๆนั่นเนี่ย
ใช่จริง ๆ สินะ
อะไรเหรอ
การต่อสู้วันนี้น่ะฮิริคุงคงตัดสินใจมาแน่วแน่แล้ว
หรือจะเป็นเรื่องดราก้อนราย
อ่ะตอนนี้คิดออกแค่เรื่องเดียว
ถ้างั้นหลังสู้เสร็จเราไปถามคิริตรงๆเลยดีไหม
ถึง turn ฉันแล้ว Yes draw Charge and draw เทลเบเซอร์ดราก้อนไปช่องซ้าย บัดดี้ขอไปช่องขวาฟื้นฟูพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
เบา
มังกรสุริยันบาดราก้อน
เบาเต็มที่เลยเบา
โอ้ ได้สอง gauge ลดเลย Dragon Force
Dragon Force ก็มาค่ะ แต่ว่าถึงจะ link attack พร้อมกันหมด power ก็มีแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จอ defense ของมิเซเรียไม่เข้าค่ะ
ฉันกับเทเบเซอร์ link attack ใส่โจ๊กเกอร์
ได้หนึ่ง gauge จาก skill ของเทลเบรเซอร์
เฮ้ย
ฉันไม่เสียท่าง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย อ๋อ
โทษทีนะโจ๊กเกอร์ จบ turn ของฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ ถ้าโจมตีไม่เข้าแล้วกาโอคุงคอเบาจังลงมาทำไมกันเนี่ย
เพราะอยากมีพลังชีวิตหกหน่วยนะสิ
มิเซเรียมีห้า critical โดนเข้าไปครั้งเดียวก็จบเกมเลย
turn ของนักสู้คิริค่ะ
ยิ่งมิคาโดกาโอป้องกันการโจมตีของมิเซเรียได้มากเท่าไหร่ หัวใจของคิริก็ยิ่งหวั่นไหว คิริ เพื่อหยุดแผนร้ายของกาเอ็นเขียวยะ ถึงเวลาต้องสวมใจยักษ์แล้ว เป็นยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กกันเถอะ
ติดตั้งมหาเวทอพอคาลิปส์อีกครั้ง
เป็นเรื่องแล้ว แบบนี้มิเซเรียก็โจมตีได้อีกครั้งอะสิ
การโจมตีของมิเซเรียเข้าเป้าห้า damage นักสู้กาโอเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียว
ต่อไปคือ
skill ของมิเซเรียทำงาน double attack ค่ะคราวนี้จะรอดได้ไหมนะ
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
Dragon Shield มาได้ถูกเวลาค่ะ turn นี้ก็ยังรอดไปได้ค่ะ
ถึง turn ฉันแล้ว Draw Charge and draw โย่
นักสู้กาโอ draw แบบสุดตัว ส่วนผลลัพธ์ก็คือ
จ่ายสอง gauge ขอไปช่องขวาสุดยอดมังกรสุริยันบอลซาเล
พยายามสุดยอดเลยเบา
นั่นคือร่างที่แท้จริงของเบาคุงสินะ
skill ของบาโซเลทำงาน เมื่อจ่ายหนึ่ง gauge สามารถทำลาย monster ในช่องกลาง
การทำลายด้วย skill defense ช่วยอะไรไม่ได้ ดูเหมือนการเตรียมใจของผม จะสู้ของกาโอคุงกับเบาคุงที่อยากเป็น buddy champion ไม่ได้สินะ
เบา ใช่ บัสเตอร์
เรียบร้อยค่ะ จบเกม ผู้ชนะมิคาโดะกาโอ
ออสขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
ขอบคุณมากนะเบา
สนุกอ่ะ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆเลย
ฝ่ายฉันรับรองดุเดือดกว่านี้แน่
การต่อสู้วันนี้สนุกสุดยอดไปเลยคิริ
เออผมเองก็สนุกมาก
เก่งสุดๆไปเลยเบา ขอบใจมากเลยนะ
ทางนี้เองก็ขอบใจมากเลยนะฉันสนุกมากเลยเบาคุง
อ๋อจริงด้วยคิรินายมีเรื่องจะคุยกับพวกเราไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
เอ๊ะ
ผมแค่อยากจะมาเจอพวกกาโอคุงเท่านั้นเองแหละรอบชิงก็พยายามเข้านะ
อ๋อขอบใจมากนะคิริ
ผมจะคอยเชียร์นะกาโอคุง
แล้วนี่จะไม่แวะไปบ้านฉันเหรอ
เออมีธุระต้องไปทำต่อนะ
ถ้างั้นไว้เจอกันนะคิริ
ไว้เจอกันเบา
แบบนี้ดีแล้วแน่เหรอคิริ
คิริคุง
ว่าไงนะทั้งหมดนั่นเรื่องจริงเหรอ
ครับ ถ้าดราก้อนดรายถูกใช้งาน มังกรทั้งหมด จะถูกบังคับให้สวามิภักดิ์ ที่ผมมาที่โลกคราวนี้เพราะเชื่อว่าไม่มีใครหยุดมันได้
นี่สินะ เป้าหมายสุดท้ายของโปรเจกต์ทริปเปิลดี
ไม่ได้เล่าให้กาโอคุงฟังสินะ
ผมทำใจพูดไม่ได้ สองคนนั้นสู้โดยเชื่อใจกันและกัน ผมแยกเขาออกจากกันไม่ได้ เรื่องที่จะให้ถอนตัวจากเวิร์คคัพด้วย ผมน่ะโง่เง่าเอง ทั้งทั้งที่รู้ว่าภัยพิบัติครั้งนี้ใหญ่หลวงมาก แต่กลับเห็นว่าความฝันของกาโอคุงกับเบาคุงสำคัญกว่า
ไม่ได้โง่เง่าหรอกนะ การเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตัวเองเป็นเรื่องวิเศษมากนะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณทาสุคุเดี๋ยวผมจะกลับไปดันเจียนเวิลด์ก่อน แล้วจะช่วยกันกับโจ๊กเกอร์คิดหาทางอื่นเอง
พวกเราก็เหมือนกัน ถ้ามีอะไรให้ทางนี้ช่วย ก็บอกมาได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับคุณทาสุคุแจ็ค
เอาไงดีจะบอกไกโตะกับอาบิเกลด้วยไหม
อย่าเลยตอนนี้ข้อมูลน้อยเกินไป ไว้รู้อะไรมากขึ้นค่อยไปคุยกับสองคนนั้นเถอะ
เข้าใจแล้ว
ไกโตะ
การทำดราก้อนดราย คือชะตาของพวกเราสองคน
Impact the battle with one card. Trans Rare is finally here, featuring Monolium, the world of power, and Tritome, the world of rationality. Booster Pack eight and Arms now on sale. Luck and Logic.
ช่วงการไม้ตายประจำวัน ราชาเลือดเย็นแห่งการพิพากษามิเซเรีย
แค่ระเบิดไปเลยเปล่า อยากดูอีกครั้งจังเลย
สามารถ call ด้วยผลของมหาเวทขั้นสูงสุด Apocalypse Day เท่านั้น Power กับ Defense ของการ์ดใบนี้สูงถึง สองหมื่น มี ห้า Critical และสามารถทำลายเวทมนต์ติดตั้งของตัวเอง เพื่อโจมตีอีกครั้งได้ด้วยนะ
แล้วจะชนะได้ยังไงกันเนี่ย
แค่มีใบนี้ใบเดียวก็แข็งแกร่งไร้เทียมทานแล้ว
รีบเอาเข้า deck เลยเบา
Yeah. Poison melody.
I've been feeling kinda lonely without you now, when you're not around. When we unite together, we share the stars, the moon, and the ocean. There's no way I'm leaving here without you now, without you now. We only get one life, so let's live now before it's all over.
We're living life right now, no checking out. Making a new sound, so check it out. You can't bring us down, now I doubt
that you'll keep up, cause we'll keep going. Tonight we're never letting go. From London to Tokyo. Tonight turn up the radio. Sing oh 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 oh. Unite, we're never letting go. From London to Tokyo. Tonight turn up the radio. Sing oh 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 oh. Unite, we're never letting go. From London to Tokyo. Tonight turn up the radio. Sing oh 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 oh. We're gonna be alright. Let's sing together. We're gonna be okay. We'll live forever. We're gonna be alright. Let's sing together. We're gonna be okay. We'll live forever.
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมเว็บ Anime เอช ดี Zero นะครับ เรื่องฟิวเจอร์การ์ด
ดราก้อน ไดรฟ์ใกล้สมบูรณ์แล้ว
บัดดี้ไฟท์ Triple D
คนที่มาขวางชะตาของคุโรอุสุไกโตะก็คือริวเอนจิทาสุคุนั่นเองเบา
ก็เป็นลิขสิทธิ์ของการ์ตูนคลับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามอุดหนุนของแท้กันด้วยนะเบ้า
ตอนต่อไป ศึกเดือดทาสุคุปะทะไกโตะ บัดดี้ไฟเบา